สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ โลกยุคนี้มันหมุนเร็วจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะเรื่องดิจิทัลเนี่ย กระทบไปหมดเลยทั้งชีวิตทั้งการทำงาน
ครับผม เร็วมากจริง ๆ ครับ
จน World Economic Forum เขาถึงกับใช้คำว่า double disruption เลยนะคะ
ใช่ครับ คือมันเหมือนโดนสองเด้งเลย ทั้งเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เข้ามาแทนที่แรงงานคน แล้วก็เอ่อรูปแบบการทำงานเองก็เปลี่ยนไปด้วย
ใช่ค่ะทำให้เราทุกคนเนี่ยต้องปรับตัวกันยกใหญ่เลยทีเดียว วันนี้เราเลยจะมาคุยกันค่ะ มาเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะคะ ทั้งเรื่องทักษะที่จำเป็นในยุคนี้ มีรายงาน EdTech ด้วย แล้วก็งานวิจัยเรื่อง เอ ไอ Big Data Blockchain
ครับผม
ที่มันเกี่ยวกับการศึกษา เพื่อจะหาคำตอบกันค่ะว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ต้องมี เพื่อรับมือกับยุคดิจิทัลนี้
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญจริง ๆ ออกมาเลยนะครับ ว่าทักษะไหนที่แบบขาดไม่ได้เลย แล้วก็เทคโนโลยีอะไรที่กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมการเรียนรู้การทำงานของเราในตอนนี้
เริ่มที่ทักษะก่อนเลยไหมคะ
ได้เลยครับ ถ้าดูข้อมูลจาก World Economic Forum ที่ทาง iStrong เขาเคยสรุปไว้นะครับ เขาชี้ว่ามีหลายทักษะเลยที่สำคัญมาก ๆ แต่ถ้าจะให้จับกลุ่มเด่น ๆ เลยนะเอ่อก็จะเป็นเรื่องทักษะการคิดวิเคราะห์ กับการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนนะครับ
อ๋อ หมายว่าว่าแค่เราใช้เทคโนโลยีเป็นเฉยๆ อาจจะไม่พอแล้วใช่ไหมคะ ต้องเข้าใจต้องคิดต่อยอดเป็นด้วย
ถูกต้องเลยครับ คือการคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ หรือว่าการแก้ปัญหาซับซ้อนเนี่ย มันเป็นหัวใจสำคัญเลย เพราะว่าเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เนี่ยเอ่อมันเก่งเรื่องประมวลผลก็จริงนะ แต่สุดท้ายมันก็ยังต้องการคนมาช่วยตั้งคำถามที่ถูกต้อง มากำหนดทิศทาง แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์จากมันอย่างชาญฉลาดนะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
นอกจากนี้ทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเอง การปรับตัว พวกนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
เพราะว่าเทคโนโลยีองค์ความรู้ต่างๆ มันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ เราหยุดนิ่งไม่ได้เลยครับ
จริงด้วยค่ะ ต้องเรียนรู้กันตลอดชีวิตจริง ๆ นะคะเนี่ย ทีนี้พอพูดถึงเทคโนโลยี มันก็เชื่อมโยงกับทักษะที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยนะคะ มีเทคโนโลยีอะไรที่กำลังเป็นคลื่นลูกใหญ่ในแวดวงการศึกษาหรือ EdTech บ้างคะตอนนี้
ตัวแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ เอ ไอ ครับ ปัญญาประดิษฐ์นี่แหละ คือข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Prompt Expert หรือว่า Starfish Labs เนี่ยเอ่อพูดตรงกันเลยว่า เอ ไอ มันจะทำให้ personalized learning
อ๋อ การเรียนรู้เฉพาะบุคคล
ใช่ครับ ให้มันเป็นจริงได้มากขึ้น คือระบบมันสามารถปรับเนื้อหาได้ หรือว่าปรับวิธีสอนให้เข้ากับผู้เรียนแต่ละคนเลย เหมือนมีติวเตอร์ส่วนตัวที่รู้ใจเรามาก
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ อย่างนี้การเข้าถึงพวกคอมพิวเตอร์แรงๆ อย่าง จี พี ยู ที่จำเป็นสำหรับ เอ ไอ มันก็ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เพราะมีระบบคลาวด์แบบจ่ายเท่าที่ใช้ Pay as you go อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นปัจจัยสำคัญเลย มันลดข้อจำกัดไปเยอะมาก ทำให้การพัฒนาหรือว่าการเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ เนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในองค์กรใหญ่ ๆ อีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
นอกจาก เอ ไอ แล้วเทคโนโลยีอย่าง เอ อาร์ Augmented Reality แล้วก็ วี อาร์ Virtual Reality ก็น่าจับตามากครับ
อืม พวกโลกเสมือน
ใช่ครับ มันสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่แบบสมจริงมาก ๆ ลองนึกภาพเราทดลองวิทยาศาสตร์เสมือนจริง หรือว่าเดินสำรวจโบราณสถานผ่าน วี อาร์ ดูสิครับ
โห เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ อย่างโครงการ โอ บี อี ซี Metaverse เขาก็เริ่มนำเครื่องมืออย่าง Spatial ดอท ไอ โอ หรือ Vuforia มาใช้สร้างสื่อการเรียนรู้แบบนี้แล้วนะครับ
แล้วบล็อกเชนล่ะคะ เห็นพูดถึงกันเยอะมากเลย มันก็มาเกี่ยวกับการศึกษายังไงคะ
หลักๆ เลยนะครับ จะเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือแล้วก็ความโปร่งใส คือลองนึกภาพบล็อกเชนเป็นเหมือนสมุดบัญชีดิจิทัลก็ได้ครับ ที่มันแก้ไขไม่ได้ แล้วทุกคนก็เข้ามาตรวจสอบได้
อ๋อ ค่ะ
พอเอามาใช้กับการศึกษาก็อย่างเช่น การเก็บใบปริญญา หรือว่าพวก transcript ผลการเรียน เก็บในรูปแบบดิจิทัลที่เรามั่นใจได้ว่า เฮ้ย อันนี้ของจริง ไม่ได้ถูกปลอมแปลงมา
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลจากมช หรือ Starfish Labs ก็ชี้ว่าหลายประเทศเริ่มใช้แล้วนะครับ อย่างคาซัคสถานเกาหลีใต้ก็เริ่มเอามาใช้แล้ว เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับพวกเอกสารทางการศึกษาเนี่ยแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสร้างหลักฐานดิจิตอลที่ตรวจสอบได้ ลดปัญหาเรื่องปลอมวุฒิไปได้เลย
ถูกต้องครับ
แล้วมีเทรนด์อื่นอีกไหมคะ ที่น่าสนใจ
อีกเรื่องที่สัมพันธ์กันมาก ๆ เลยก็คือ Big Data Analytics ครับ การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่
อืม Big Data
ครับผม ข้อมูลจาก เอส เอ เอส ก็ชี้ว่ามันสำคัญมากเลยนะ ในการทำความเข้าใจผู้เรียน คือพอเรามีข้อมูลการเรียนรู้เยอะ ๆจำนวนมาก ๆ จากผู้เรียนหลาย ๆ คน แล้วเราใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์เนี่ย เราจะเห็นรูปแบบหรือปัญหาบางอย่างที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้เราปรับปรุงการสอน หรือออกแบบระบบที่เรียกว่า adaptive learning คือปรับเนื้อหาตามความก้าวหน้าของผู้เรียนแต่ละคนได้จริง ๆ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งงานวิจัยจากไทโจก็บอกว่าเนี่ยหลังโควิดเป็นต้นมา การใช้ Big Data ในการศึกษามันเพิ่มขึ้นชัดเจนเลยครับ
ฟังดูแล้วเทคโนโลยีพวกนี้มันทำงานเสริมกันหมดเลยนะคะเนี่ย เอ ไอ ก็ต้องใช้ข้อมูลจาก Big Data มาวิเคราะห์ เพื่อจะสร้าง Personalized Learning หรือ Adaptive Learning ที่ว่า
ใช่ครับ
ส่วน Blockchain ก็มาช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือความปลอดภัยของข้อมูลการศึกษาพวกนั้นอีกที
ถูกต้องเลยครับ มันทำงานเชื่อมโยงกันหมดเลย ทั้งหมดนี้มันก็ชี้ให้เห็นนะครับว่า อนาคตของการเรียนรู้การทำงานเนี่ย มันต้องการทั้งทักษะการคิดขั้นสูง การปรับตัว แล้วก็ความเข้าใจในเทคโนโลยีเหล่านี้ควบคู่กันไปเลย เพื่อที่จะใช้พลังของ เอ ไอ Big Data Blockchain มาช่วยยกระดับทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็ความโปร่งใส
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้เหมือนกันนะคะ
นั่นสิครับ มันก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะว่า พอการเรียนรู้มันถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเฉพาะบุคคลมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ แล้วบทบาทหรือว่าความรับผิดชอบของผู้เรียนเอง ในการจัดการเส้นทางการเรียนรู้ หรือข้อมูลดิจิทัลของตัวเองเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนกันแน่ ในอนาคตที่เรากำลังจะเดินเข้าไปสู่ยุคดิจิทัลเต็มตัวแบบนี้ครับ